เฮดิส
เอาคนเจ็บออกไปเตรียมของให้ทันรอรับเวลาถอยหลัง
มึงรอดไปแล้วเหรอ
รอพวกมันเข้ามา
ต้องรอพวกมันให้
ระวังหุ่นกระป๋องถอยถอย
เฮ้ยกระป๋อง
เหี้ยตัวเหี้ยเราเนี่ย
ตัวอะไรวะ
ลงมากันด้านในระวังหุ่น
ไปไปไป
ถอยไปถอยไปถอยไปเดี๋ยวหุ่นกระป๋องฉันจัดการเอง
แอนดรอยต้านหุ่นกระป๋องไว้
โอ้โห
ก็แก๊สถอยไป
นี่มาด้วย
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรวะเจ้า
ไอ้เหี้ยละยอดมนุษย์เหี้ยไม่เยอะไปหมดเนี่ยถ้ามันน้อย
ตัวมันน้อย
ต้านไว้
อะไรวะ
น่ากลัวจัง
อุ้ยเต็มเลยคุณหนูระวังนะครับ
ไอ้เหี้ยมันคนหรือสวนสัตว์เนี่ย
ฉันจะยิงแก
เฮดิสของมาถึงยังต้านไว้ก่อน
อยู่ข้างหลัง
เหลือชิ้นสุดท้าย
ต้านไว้ต้านไว้
ทุกคนถอยทุกคนถอยทุกคน
ถอยถอยแอนดรอยถอยเดี๋ยวพังเตรียมตัวนะ
95 95
ถ้ามีอะไรเดินมาตรงนี้ยิงเลยแอนดรอยหุ่นกระป๋องนั้นยกให้เป็นหน้าที่แอนดรอยเลย
หนีไป
รับทราบคำสั่ง
เฮ้ย
ผบ
หนีไปกูจะไม่ให้ใครทำอะไรเพื่อนลูกกูทั้งนั้น
ผบ
ไป
ทุกคนถอยมาผบต้านไว้ให้แล้วถอยมาถอยมาอีกชั้นหนึ่ง
ถอยมา
ผบต้านได้อยู่ถอยมา
แน่มึงผบ
เราตั้งรับตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
ถอยมา
รออีกไม่เกิน10 นาทีตั้งรับตรงนี้
ดี
นาแน็กรู้ไหมมันคือตัวอะไร
ก็แก๊กถอยมาไอ้แสกมันรีบเดินดิวะ
เราจะปล่อยให้ลูกมาเป็นอันตรายไม่ได้
คุณโก๊ต
มาถอยเข้ามา
คุณหนูดี
มันมาแล้ว
กรุณาถอยไปกรุณาถอย
ขอบคุณมากสมันน้อย
ชลิตหยุดก่อน
ว่าไงเกิดอะไรขึ้น
ชลิตมานี่ก่อนมานี่ก่อนเลยลูก
ผมมาเอาของ
อาฟานมาเรียกเรือ
เฮ้ยหยุด
เมียมา
ใจเย็นผมแค่มาเอาของ
ลดปืนลงค่ะ
อัยการฝากผมไว้
ผบ
กูแค่จะเอาของ
หนีไปชวลิตผบบอกให้หนีไปถ้าขยับมาจะก้าวเดียวอย่าหาว่าผมไม่เตือนแล้วกัน
มึงเอาไอ้แก๊งละครสัตว์ของมึงออกไปด้วยนะพวกชั่ว
ถ้าใครขยับมาแต่ก้าวเดียว
อลิส
หาผมไม่เตือนนะ
อลิสอยู่ไหน BK อลิสอยู่กับกู BK อลิสอยู่กับกูไม่งั้นกูยิงกูบอกเลย
กูบอกว่ากูแค่มาเอาของสำคัญ
มึงจะเอาอะไร
การเฉยๆ
มึงมาเอาอะไร
ของ
เรียกอลิสมาไปตามอลิสมา ทำไมบีเคอ้าวอลิส
อลิสเขารู้อยู่ของสำคัญคืออะไร
อลิสเองค่ะ
อลิสมาที่สิเร็ว
อลิสไปอยู่ด้านนู้นเร็ว
ไปสิจบนะ พวกเรา
ทำไมผบ.ไปอยู่ฝั่งนั้นคะ
ผบ.ผมช่วยผบ.เอง
ระวัง
เฮ้ย
ผู้หลาน
เฮ้ยอลิส
นี่ไอ้ของสำคัญรู้หรือยังเช้า
อลิสคืออะไร
นิวตันมึงมีช่วงจริงเลย
เอ้า
อลิสรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว
รู้เรื่องทั้งหมดแล้วเหรอ
แกชวลิต
งานก็ล่วงไปสิ
สวยมาก
เราไปหนี
ถอยถอยไป
เฮ้ยชวลิตถอย
ถอย
ไปไปวิ่งวิ่งไปขึ้นรถ แล้วสู้ไอ้แก๊งนครสัตว์ไปได้ไป ห้องสุดท้ายเตรียมรถ
ถอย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 ทุกคน
ผู้หลาน หรือสลบอยู่ไม่เป็นไร
ไอ้แสงไปร้องหลังเลยเร็ว กูต้านให้ คุณโก๊ตถอยมา
ถอยไปเดี๋ยวฉันช่วยต้านให้
โบยะเฮดิสมา
เร็วเฮดิสโบยะมาเดี๋ยวสู้ไม่ไหว
เข้ามา
เดี๋ยวมันระเบิดที่นี่ ไปขึ้นรถ ทุกคนขึ้นรถ เดินทางไปสนามบินไป
ไปหลัง
โอ้ยเวเลย
แอนดรอยอุ้มพี่โบยะไป แอนดรอยหลบไปหลบ
เฮดิส เดี๋ยวกูยื้อให้
หลบไปขั้นหนึ่งถอยไปชั้นหนึ่ง
ไปไปไป
ถอยไปชั้นหนึ่ง
ไปไป
ถอยไปปูนยิง
แอนดรอยไป
อาคตเนาะ
ทุกคนถอยทุกคนถอย
ทุกคนเราจะดักตรงนี้ที่สุดท้าย โอเคสมบัติน้อยผมฝากที่นี่ด้วยนะแล้วรีบตามมานะ
ได้ครับ ไปพวกเรา
ถ้ามีอะไรโผล่มาตรงนี้ยิงเลยคุ้มกันอย่างที่สุดก่อน
ครับ
อีก2 นาทีเราจะเคลื่อนพล อีก2 นาที
พวกเรา
ถอยมาสมบัติน้อยถอยมาก่อนถอยมาก่อน อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้ ถอยมาทุกคนล้อมไปทุกมุมเลย อะไรเดินผ่านยิงให้หมด ถอยมา
ตัวแรกถอย
เคนโตถอยมา เชี่ยเอ้ย
ตัวเชี่ยแล้วนะ
เสียงอะไรวะอุ้ยเจ็บ
กูหลานถอยไป
โอ้ยตัวอะไร ทุกคนไปไป
ทุกคนไปไปไป
รถเตรียมพร้อมแล้วไปเลยไปเร็ว
ตั้งขบวนขึ้นรถ
ไอ้คันนั้นกูขับเอง
มาเร็วนายเร็ว
ไปนำทางอาเทนาขึ้นมา
โพคันไหน
เอาขึ้นมาเร็วไป อาเทนาไปคันนี้
ทุกคน
เร็ว
โอเคโอเค
ขึ้นมาเร็วนี้เร็วเร็ว
กำลังขึ้น
คันนี้
มูหลานคันนี้มูหลาน
มาคันนี้มูหลาน
ไป3 2 1เดินทางไป
ไปเร็ว
ไปไป
ตัวอะไรวะเนี่ย
เติร์ไม่ต้องกลัวนะคะมันแค่เสียงพูน่ะไม่มีอะไร
เอาหูฟังใส่ให้ลูกไว้
ใส่ละ เสียงเมื่อกี้ดังมากเลยอ่ะ ข้าเลยต้องบอกลูกว่ามันเป็นเสียงพลุน่ะ แล้วตัวเมื่อกี้มันตัวอะไรอะชวลิต
มันเป็นไม่รู้อ่ะไอการมันจ้างมามันมีทั้งไอตัวใหญ่ๆชื่อใจแอนน่ะคุณโก๊ตรู้จักแต่ว่า ไอตัวด้านท้ายอ่ะผมไม่รู้มันเป็นหุ่นยนต์ปาจิงโกะ อะไรบ้าง
ปาจิงโกะเหรอ
เออ
ทำไมเริ่มมีสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมาทุกวันทุกวันแล้วเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยเจอเป็นเทพทำไมเธอไม่ใช้พลังงานอ่ะเคยสะกดจิตได้ไม่ใช่เหรอสะกดจิตมันสิ
มันเป็นหุ่นยนต์ไหมไม่ใช่คนข้าจะไปสะกดจิตหุ่นยนต์ยังไงล่ะ
ไอตัวใหญ่อาจจะเป็นคนก็ได้นะเขาบอกเป็นคนมันบอกยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายอ่ะ
ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายแล้วมันจะเป็นคนได้ยังไงล่ะเป็นคนมันก็ต้องยิงแล้วตายไหมล่ะ หรือมันจะเป็นครึ่งไซบอร์ก
ตกเหวตกเหว ตกเหวแล้วมึง
โอ้ยแล้วก็ให้คนขับถูกคนด้วยนะ
ตกอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ป๊าป๊ากำลังพาเตอร์ขับรถดูวิวน่ะ นี่ไงเหมือนเตอร์ได้นั่ง วิวสวยไหมครับเตอร์วิวสวยไหม
สวย
ไม่มีอะไรเนาะโอเค
ไปให้ไวที่สุดมันตามมาแน่นอน เอามือจับหัวลูกเดี๋ยวลูกคอหัก
จับแล้ว หัวคอนเป็นตุ๊กตาหน้ารถเลย
เอ้ยแล้วไม่ขนของเหรอ
เราควรเอา
โอเคขนของขึ้นรถเร็วเดี๋ยวคุ้มกันให้ไปเอาเด็กขึ้นเครื่องบินก่อนไป
ปาเตอร์
ไป
ไอ้นี่เราของที่
ไอ้เวรเลย
เร็วขนของให้จบเฮดิส เดี๋ยวกูฝาก
มึงนำไปเลย
กูฝากบางโพเดี๋ยวฝากบางโพเอาของขึ้นให้เอารถขึ้นด้วย
เอดิส
ไป
มึงดูแลตัวเองด้วย
เออ
ไปกลุ่มหน้าขึ้นเครื่องเลย
ไป
โอเคสไลด์รถขึ้นไปนะ
เดี๋ยวกูรถไปเอง